ฟอนผู้สาวขอนแก่นก่อน ลมวอยวอยใจลอยกินหอดผู้เบาเบิ่งลมโค้งพัดโค้งไหลลงยาวๆอยากคือหัวใจผู้เบาอยากคือหัวใจผู้เบาบ่หักสาวแล้วไปแย่งสาวไทย
เรารักกันมา หากนับเวลาก็ยังเข้ามาถึงปีที่สี่ ปรึกษากันว่าเราจะหมายมันแต่งกันปลายปี หากเป็นไปตามนี้พี่คงได้เป็นเคยเมืองสี่แคว รักและคิดถึงปากน้ำโพ อยากกลับไปโอ้ไปอ้อนไปอ้อยสักคอยเด็กแก่ อยู่ไกลกันแสนพี่คิดถึงแฟนสาวเมืองสี่แคววันไหนพี่พร้อมแน่ๆจะอ่อนพ่อแม่ ไปขอทันที
สวัสดีครับวันนี้จุ๊บอินเตอร์วันนี้เรามารีวิวนะครับเบสสิบห้านิ้วแล้วก็เบสสิบแปดนิ้วนะครับสองคูณสองนะครับในงบ ที่เริ่มต้นนะครับในงบที่ไม้อัดแท้และอุปกรณ์ครบนะอุปกรณ์ครบหมายถึงว่าไงบางคน ถามผมผมเข้ามาสองคูณสองเท่าไหร่อันนี้ผมตอบไม่ถูกนะครับต้องใช้คำว่าอุปกรณ์ครบนะอุปกรณ์ครบมีอะไรบ้างนะครับสองคูณสองนะครับผมก็จะมี mix ให้หนึ่งตัวนะครับ มี rack หนึ่งใบนะครับมีปลั๊กไฟนะครับควบคุมทั้งหมดนะครับผมมีไมค์ลอยมี cross แล้วก็ power สองตัวแยกอิสระนะครับขับเบสซ้ายเบสขวากลางซ้ายกลางขวาอันนี้เขาเรียกว่าชุด อุปกรณ์จัดเต็มระบบนะครับผมก็เบสก็เลือกเอามีให้สิบห้านิ้วหรือว่าสิบแปดนิ้วนะครับเบสมีทั้งสิบห้าแล้วก็สิบแปดนิ้วนะครับผมเสียงกลางเป็นสิบสองนิ้วอ่ะเรามาเริ่มต้นที่สิบห้านิ้วก่อนเลยนะครับสิบห้านิ้วก็มาด้วยนะครับ mix นะครับโปรเจกต์นะครับตัวนี้ เอ็ม เค ซี นะครับผมห้าช่องไมค์นะครับหนึ่งช่องเปิดเพลงนะครับบลูทูธ ยู เอส บี พร้อมหนึ่งตัวนะครับผมปลั๊กไฟ นะครับตัวเริ่มต้นนะครับ เอ อี ซี แปด หนึ่งชุดนะครับผมไมค์ลอยหนึ่งชุดนะครับ cross นะครับแยกอิสระซ้ายขวานะครับคุมนะครับผมตัวนี้ร้องเพลงคาราโอเกะข้างบ้านนอกบ้านสบายๆเลยนะครับผมสำหรับสองคูณสอง Power เอ็ม เอ็กซ์ พันหกร้อยวัตต์สองตัวนะครับขับเบสข้างหนึ่งนะครับนี่เบสซ้ายเบสขวากลางซ้ายกลางขวาก็แยกเป็นระบบเสียงสเตอริโอซ้ายขวานะครับถ้าใครใช้ power ตัวเดียวนะครับมันจะเป็นระบบ mono นะครับซึ่งจะไม่เพราะและไม่สมบูรณ์แบบสำหรับเครื่องเสียงนะครับเครื่องเสียงต้อง power สองตัวนะครับเบสซ้ายเบสขวากลางซ้ายกลางขวานะเพราะว่าการต่อออกจาก mix มันก็มาสายสองเส้นนะมาเข้า cross สองเส้นออก cross ซ้ายนะครับออก cross ขวาเบสซ้ายเบสขวานะครับผมประมาณนี้เบสสิบห้านิ้วกระแทกข้างไม้อัดแท้พร้อม rack หนึ่งใบนะครับชุดนี้ขายดีอันดับหนึ่งนะต้องแจ้งเลยนะ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับขายดีอันดับหนึ่งเลย สองหมื่นหกพัน บาทหรือใครจะอัพ power อัพอะไรก็อัพได้นะครับอันนี้จะเป็นชุดแบบบาเริ่มต้นครบชุดนะหรือใครจะไม่เอาครบชุดเอาแค่ power เอาแค่ pre เราก็มีนะครับแบบหมื่นกว่าบาทเราก็จัดได้ สองหมื่น บาทเราก็จัดได้แต่ตัวที่นี้จบ สองหมื่นหกพัน บาท มาดูชุดนี้ ชุดนี้เป็นเบส สิบแปด นิ้วนะ จะใกล้เคียงกับชุดนั้นเลยนะครับ แต่จะอัพ power นะตัวนี้จะอัพเป็นเบส สิบแปด นิ้วโครงปั๊มนะฮะ เป็นกระแทกข้างไม้อัดแท้เหมือนกันนะครับผม ใช้ เอ็ม เอ็กซ์ สองพัน นะครับ ตัวนี้ พัน วัตต์นะครับ อัพมาแล้ว แล้วก็จะได้เป็นของ Storm ทั้งหมดนะครับ ใน rack นี้นะครับผม ใน rack แบบนี้นะครับ นะครับผม นี่ mix ก็จะเป็นของ Storm ด้วยนะครับผม จะตีตาโลโก้ Storm ยกเว้นไมรอยอย่างเดียวนะครับผม ชุดนี้ สิบแปด นิ้วอัพนะครับ จบ สามหมื่นสองพัน บาทนะครับ สามหมื่นสองพัน นะครับ เพิ่ม หกพัน บาทนะครับ ในงบ หกพัน บาทคือ หนึ่ง พี่อัพ power นะครับ เป็น เอ็น เอฟ สองพัน แล้วก็พี่อัพตู้จาก สิบห้า นะครับ เป็น สิบแปด นิ้วนะครับ แล้วก็ได้อัพเป็นชุด cross Storm mix Storm หมดเลยนะครับ ทั้งชุดนะ ประมาณนี้ หรือใครชุด สิบห้า อยากได้แรงก็อัพ สองพัน บาท มาใช้เครื่องปรุงชุด เอ็ม เอ็กซ์ สองพัน เป็นของ Storm ทั้งหมดก็ได้นะครับ จาก สองหมื่นหกพัน ก็จะเป็น สองหมื่นแปดพัน นะครับผม แล้วก็สามารถอัพเป็น สี่คูณสี่ ได้อะไรได้อีกหลายแบบนะครับ เราก็รีวิวให้ดูว่าประมาณนี้สำหรับ สอง ชุดนี้นะครับ ใครชอบ สิบห้า งบแบบธรรมดาธรรมดาก็ สองหมื่นหกพัน บาท หรือว่าใครจะอัพเป็นเล่น สิบแปด ในงบ สามหมื่นสองพัน บาทก็อัพ power อัพเป็นเครื่องปรุง Storm นะครับผม หรือใครจะมีงบน้อยนะครับผม อยากได้ สิบแปด ใน สามหมื่น ได้ไหมผมจัดได้นะครับ แต่ต้องเอาเครื่องปรุง เอ็ม เอ็กซ์ พันสองตัวนะครับ จะไม่ได้ เอ็ม เอ็กซ์ สองพัน Storm นะครับผมก็ ก็สลับเอานะครับ แล้วแต่ลูกค้าจะชอบว่างบเท่าไหร่ สามหมื่นสองพัน นะครับผมก็ค่าขนส่งนะครับ เดี๋ยวมารีวิวค่าขนส่งนะครับ จะถูกจะแพงกว่ากันนิดหน่อยนะครับผม ค่าขนส่งนะครับ ชุดนี้นะครับ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับ สิบห้า นิ้วนะครับผม ใครโอนทั้งหมดนะครับ เพิ่ม ห้าร้อย บาท ค่าขนส่ง ห้าร้อย เท่านั้น จัดโปรไปเลยนะครับ โปรโมชั่นค่าส่ง ห้าร้อย ปกติ หนึ่งพัน นะฮะ ผมคิดแค่ ห้าร้อย บาทนะครับ สำหรับใครที่โอนทั้งหมดสำหรับชุด สิบห้า นิ้วแบบนี้นะครับ สองหมื่นหกพันห้าร้อย โอนยอดเต็ม จัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะครับ ส่วนใครเอาชุด สามหมื่นสองพัน นะครับ โอนทั้งหมดเพิ่ม หนึ่งพัน นะ เพราะ สิบแปด ค่าขนส่งจะเยอะกว่า น้ำหนักจะเยอะกว่า ตู้จะใหญ่กว่านะครับ จะเป็น สามหมื่นสามพัน บาทนะครับ จัดส่งฟรีถึงหน้าบ้าน หรือใครเอาปลายทางมา ปลายทางต่อ สิบห้า นิ้วปลายทางนะครับ ค่าจัดส่งเพิ่มเป็น หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็จะกลายเป็นว่าลูกค้าต้องมัดจำให้ผมอย่างน้อย หนึ่งพัน บาท แล้วค่าของ สองหมื่นหกพัน ก็ไปเก็บเอาปลายทางนะครับ อ่า อันนี้การมัดจำต้องมีมัดจำนะปลายทางนะครับ ส่วนชุด สิบแปด มัดจำ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ค่าของไปเก็บเอานะครับ สามหมื่นสองพัน หรือ สามหมื่น อันนี้แล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับผมประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวฟังเสียงเอฟเฟกต์ไมค์นะครับผมว่าเสียงเป็นยังไงหวานจริงไหม
Check two สวัสดีครับ สวัสดีหนึ่งสอง
วีดไป
Check two สวัสดีครับหนึ่งสองนะผมก็เลือกได้เลยนะทั้งสองชุดนะชุดเบสสิบห้า สองหมื่นหกพัน บาทนะขายดีอันดับหนึ่งนะเพราะว่าลูกค้าบางคนแบบต้องการในบ้านนอกบ้านบ้างเล็กน้อยก็ชุดนี้จบนะอุปกรณ์ครบไม้อัดแท้นะตากแดดตากฝนนะสีระเบิดนะครับสายสเปคคอนทั้งหมดนะครับผมหรือใครจะเอาชุดนี้นะครับผมสิบแปดนิ้วนะ สามหมื่นสองพัน บาทนะครับผมก็ได้ power ที่อัพขึ้นไปดอกที่อัพขึ้นไปก็แรงกว่านะครับผมก็แล้วแต่งบลูกค้าเลยนะครับอยากได้แบบไหนนะฮะผมจัดให้ได้ครบ อัลบั้มนะครับผมก็
สายสัญญาณนะครับ สายสัญญาณต่อด้านหลังนะครับ จะเป็น วี ซี ที นะครับ เป็นสาย Speakon นะครับ วี ซี Speakon นะครับผม สีแดงนะครับ สีแดงเป็นกลางนะครับ เราจะให้ไป สิบ เมตรนะครับผม เผื่อลูกค้าเล่นข้างนอกบ้านครับ ก็มาต่อ Channel A นะครับ ก็ไปข้างขวานะครับ Channel B ก็ไปข้างซ้ายนี่เวลาเรายิงข้างหลังนะครับ สีแดง power ตัวบนก็คือขับกลาง power ตัวล่างครับ เบสน้ำเงินนะครับ เราก็เบสขวา เบสซ้ายนะครับ เสียบนี่ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ครับ ลูกค้าซื้อไปไม่ถึง สิบ นาทีนะครับ ต่อได้แล้วนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะครับ เล่นเอฟเฟกต์ได้เลยนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธก็เครื่องขึ้นมาก็จะมีไฟกระพริบนะ เราก็เชื่อมต่อบลูทูธได้เลย แล้วก็เล่นช่องนี้ หรือว่าจะเสียบสายนะครับ เราก็มีสายคอมนะครับ สายโทรศัพท์แถมไปนะครับ ก็มาเสียบช่อง หก กับ เจ็ด นี่นะครับ หก กับ เจ็ด เสร็จแล้วก็จะเล่นสายก็กดตัวนี้ลงนะครับ ถ้าจะเล่นบลูทูธกับ ยู เอส บี ก็กดขึ้นนะครับผมแค่นี้ แล้วก็ไมค์ก็ปรับนี่ครับ เราก็จะมาปรับตรงนี้
จำทำไอเด้
ปรับแหลม ปรับกลาง ปรับเบสนะครับ อันนี้ได้เลยนะครับ
ใจ
ส่วนตัวนี้เอฟเฟกต์ตัวด้านล่างนี่ครับ สีเขียวด้านล่างนะครับ จะเป็นคุมเอฟเฟกต์ของแต่ละช่องนะครับ เราใช้ไมค์ช่องนี้เราก็เปิดเอฟเฟกต์นะครับ เปิดสีเหลือง เปิดสีแดง แล้วก็ตัวนี้เป็นโปรแกรมนะครับ เราเลือกได้นะครับ ว่าจะเอาเสียงไหนนะ แล้วเราก็กดลงไปนะครับ อย่าให้มันกระพริบนะ ถ้ามันกระพริบมันยังไม่เล่น ถ้าเรากดโอเคเข้าไปหนึ่งทีก็จะเล่นนะครับ เล่นง่ายๆ แค่นี้นะครับผม อยากได้แบบไหนก็จัดได้เลยนะครับผม ทั้ง สิบแปด แล้วก็ สิบห้า นิ้วนะครับ สองหมื่น กว่าบาทก็ได้ประมาณ สิบห้า นิ้วนะครับ ถ้า สามหมื่น สามหมื่น หน่อยๆ ก็ได้ สิบแปด นิ้วนะครับผม แล้วแต่งบลูกค้าเลยก็อยากได้ชุดเล็กชุดใหญ่ร้านจุ๊บอินเตอร์จัดให้ อ่ะเดี๋ยวมาฟังเพลง sound ดนตรีกันบ้างว่าเบสจะหนักขนาดไหนนะครับผม นี่ชุดอ่าก็ประมาณนี้สำหรับเบส สิบห้า นิ้ว อ้าว เดี๋ยวมาฟังเบส สิบแปด บ้างนะครับ เวลาเปิดเพลง sound นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ใครชอบ สิบห้า สิบแปด ก็จัดได้นะ เบอร์โทรตามด้านล่างนะครับ ศูนย์ แปด สอง นะครับ ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์ จุ๊บอินเตอร์นะครับ จัดชุดเล็กชุดใหญ่นะครับ กลางแจ้งนะครับ เราจัดทั้งหมดนะ ชุดฮอน ชุดเครื่องเสียงนะครับ เราจัดได้ครบทุกอย่างนะครับ สนใจก็เบอร์โทรตามด้านล่างเลย ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์ แล้วสามารถ ไม่ชอบตู้กระแทกข้างนะครับ แต่ว่าสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ทั้ง สิบห้า และ สิบแปด เดี๋ยวพามาดูในร้านนะครับ ใครจะชอบเป็นแนว ออเดอร์หกนะครับ นุ่มๆ ลึกๆ ก็มีนะครับ นี่ครับ เป็นออเดอร์หกนะครับ ก็จะเป็นหน้าเปิดนะครับ ออเดอร์ ออเดอร์หกหน้าเปิดก็มีนะครับ ให้เลือกนะครับผม หรือจะเอาเป็น บี วี นะครับ บี วี อ่า เทอร์โบนะครับ เราก็มีนะครับ จะเป็นทรงนี้ จะเป็นทรงตั้งสูงขึ้นไปนะครับ อ่า เทอร์โบก็ได้ บี วี ก็ได้นะครับ หรือว่าจะกระแทกข้าง ออเดอร์หก เลือกได้หมดนะครับผม ก็ประมาณนี้เลย ใครสนใจสินค้าก็ติดต่อทำร้านจุ๊บอินเตอร์ มีทั้งโอนแล้วก็ปลายทางนะครับ อ่า มาประมาณนี้เลยนะครับผม ถ้าอัพชุดหน่อยนะครับ ได้ power storm ไปทั้งชุดก็โอเคเลยนะครับผม วันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้กับ สอง ชุดนี้นะครับ สิบแปด นิ้วนะครับ ชุดประหยัดเริ่มต้นของเรานะครับ สองหมื่นหกพัน บาท ไม้อัดแท้นะครับ แทบจะไม่มีร้านไหนสามารถจัดได้แบบนี้นะฮะ จะเรียกว่าจัดเต็มนะ ทั้ง mix นะครับ cross ปลั๊กไฟไมลอยนะครับ power สองตัวนะครับ เบสคู่หนึ่งกลางคู่หนึ่งนะครับ ลูกค้าอยากได้แบบไหนก็ลองเลือกดูนะครับผมก็ประมาณนี้ ไม่อยากได้กระแทกข้างนะครับ อยากได้ออเดอร์หกก็แจ้งมาได้ หรืออยากได้ บี วี นะครับ อยากได้ อ่า เทอร์โบก็เรียกร้องกันเข้ามาได้เลยนะครับ น้องจุ๊บจัดให้นะครับผมวันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้กับ สอง ชุดนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตาม channel ร้านจุ๊บอินเตอร์ทาง YouTube แล้วก็เพจ Facebook ด้วยนะครับผมวันนี้ลาเพียงเท่านี้แล้วก็ TikTok นะครับ มาแล้วครับ วันนี้วันนี้สวัสดีครับ